การมีเพื่อนมากก็ไม่ได้หมายความว่าท่านจะเป็นคนสำคัญของทุกคน และการมีเพื่อนน้อยก็ไม่ได้หมายความว่าท่านขาดความสำคัญ แต่การมีเพื่อนที่ดีคือหนทางที่ล้ำค่าในชีวิตของคนเรา ดังนั้นความจริงใจของท่านเองกับความจริงใจของมิตรภาพของท่าน เป็นสิ่งที่ควรรักษาเอาไว้ ถ้าเราไม่อยากให้เขาทำไม่ดีกับเรา เราก็จงปฏิบัติกับเขาในสิ่งที่ดี และถ้าเราปฏิบัติกับเขาในสิ่งที่ดี เขาก็จะปฏิบัติกับเราในสิ่งที่ดีเช่นกัน ดังนั้น ขอให้ท่านใช้ชีวิตอยู่กับมิตรภาพด้วยความระมัดระวัง สิ่งไม่ดีเราก็จะละไว้ เราจะมอบสิ่งดีให้กันและกัน แม้ว่าเพื่อนคนนั้นอาจจะมีความเห็นแก่ตัว อาจจะชอบเอารัดเอาเปรียบ แต่ไม่เป็นไรครับ เราต้องเปลี่ยนที่เรา เพื่อการเปลี่ยนแปลงที่ดีในชีวิตของเรา จะกระทบมิตรภาพของเรา และจะทำให้เขาเห็นถึงความดีของท่าน ดังนั้นจงอดทนและทำดีต่อไปครับ ขอเป็นกำลังใจให้ครับ สวัสดีครับ